สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดำรงวิวรงมนานะครับ เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางต้อหินนะครับ จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภาวสุดสุภาสยจักษุแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางต้อหิน ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
คือโรคต้อหินนะครับเป็นโรคที่เป็นภัยร้ายนะครับ ขโมยการมองเห็นของเราไปเรื่อยๆนะครับ หากไม่ได้รับการรักษานะครับ แล้วก็มีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องและเหมาะสมจากผู้ป่วยนะครับ ก็จะทำให้โจรร้ายหรือต้อหินเนี่ยมาขโมยการมองเห็นของเราไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเกิดภาวะตาบอดถาวรในที่สุดนะครับ ปัจจุบันมีการพูดถึงกิจกรรมที่มีความเสี่ยง หรือเป็นประโยชน์ต่อต้อหินนะครับ ความสำคัญในการที่เราจะต้องเข้ามาตรวจติดตามพบจักษุแพทย์เรามีความสำคัญหรือไม่นะครับ แล้วก็การใช้ยาหรือการผ่าตัด แล้วเรามีอาการข้างเคียง เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เรามีคำตอบนะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มที่อุดมด้วยวิตามินซี วิตามินอ e, เช่นผักใบเขียว ผลไม้ ส้ม แครอท พวกเบอร์รี่ต่างๆ ส่วนกลุ่มที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เช่นชาเขียว ช็อกโกแลต ก็อาจจะช่วย หรือกลุ่มที่มีโอเมก้า 3 สูงๆ เช่นปลา ถั่วนะคะ ก็จะอาจจะมีประโยชน์ในคนไข้ต้อหินได้บ้าง ส่วนอาหารเสริม ปัจจุบันมีงานวิจัยที่น่าสนใจตัวหนึ่งก็คือวิตามิน B3 ในฟอร์มของไนอาซินาไมด์แต่ที่ต้องระวังก็คือปริมาณที่จะช่วยปกป้องเซลล์ประสาทตาได้เนี่ยเป็นปริมาณที่สูงมาก ซึ่งทำลายตับเรา เราไม่ควรรับประทานในปริมาณที่สูงขนาดนั้น หากจะซื้อรับประทานควรเลือกในปริมาณที่เหมาะสมที่แนะนำในการรับประทานประจำวันค่ะ ตัวแรกเลย กาแฟค่ะกาแฟหรือคาเฟอีนในปริมาณมากๆ สามารถทำให้ความดันลูกตาขึ้นได้ 3 แก้วขึ้นไปถือว่ามากแล้ว หากท่านเป็นต้อหินนะคะ ไม่ห้ามดื่มกาแฟแต่ลดปริมาณลง แนะนำวันละแก้วก็พอค่ะ ตัวที่ 2 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลุ่มนี้จะทำให้การไหลเวียนของโลหิตที่ไปเลี้ยงประสาทตาผิดปกติ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะส่วนตัวที่ 3 ที่อยากจะพูดถึงก็คือน้ำเปล่า ฟังดูแปลก แต่ในคนไข้ต้อหินเนี่ยที่ต้องระวังก็คือไม่ควรดื่มน้ำเปล่ารวดเดียวในปริมาณมากๆ รวดเดียว 1 ลิตร ความดันลูกตาขึ้นสูงได้ เพราะฉะนั้นหากท่านเป็นต้อหินควรแบ่งดื่มน้ำปริมาณทีละน้อยๆตลอดวันจะดีกว่าดื่มรวดเดียวในปริมาณมากๆค่ะ สมุนไพรที่แนะนำนะคะที่ดูเหมือนว่างานวิจัยจะช่วยในโรคต้อหินก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยค่ะ ส่วนตัวที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือกัญชา ในยุคที่กัญชาถูกกฎหมายในบ้านเราคนไข้ต้อหินมาถามกันเยอะมาก เพราะมีข้อมูลที่บ่งบอกว่ากัญชาช่วยลดความดันลูกตาได้จริงค่ะ แต่ระยะเวลาที่ลดได้สั้นมาก 1-2 ชั่วโมง ในคนไข้ต้อหินเราต้องการลดความดันลูกตาตลอด 24 ชั่วโมง หากท่านต้องใช้กัญชาเพื่อลดความดันลูกตา นั่นแปลว่าท่านต้องพีกัญชาทั้งวัน ท่านอาจจะประสาทเสียจากกัญชาก่อนได้นะคะ
เราพบว่ายาบางประเภทนะครับมีผลในการเพิ่มความดันลูกตากับคนไข้ได้นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือยาสเตียรอยด์นะครับในทุกรูปแบบเลยนะครับเป็นยาหยอดยารับประทานนะครับหรือยาฉีดก็ตามนะครับหรือว่ายาบางประเภทนะครับที่มีผลในการเพิ่มความดันลูกตาในคนไข้ที่มุมตาแคบนะครับอย่างเช่นยารักษาโรคหอบหืดบางชนิดนะครับยารักษาไมเกรนนะครับยาที่เราใช้กันบ่อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับอย่างเช่นยาแก้แพ้นะครับหรือว่ายาแก้เวียนศีรษะก็พบว่ามีความเสี่ยงในการที่ความดันลูกตาของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับนั้นถ้าดูยาทั้งหมดแล้วเนี่ยมียาหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับก็เวลาที่เราจะใช้ยาสักตัวหนึ่งก็อย่าซื้อยาใช้เองนะครับแล้วก็ควรจะปรึกษาเภสัชกรนะครับหรือว่าแพทย์ผู้ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงผลอันไม่พึงประสงค์นี้นะครับ มันมีงานวิจัยบางชิ้นนะครับที่พบว่าการออกกำลังกายอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะครับก็จะทำให้มีการลดความดันลูกตาได้นะครับการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับหรือว่าการว่ายน้ำนะครับหรือว่าการปั่นจักรยานก็ได้หรือเดินเร็วก็ได้นะครับในเวลาประมาณ 20-25 นาทีอย่างน้อย 3 ครั้งใน 1 สัปดาห์นะครับทีนี้อะไรที่มากเกินไปย่อมไม่ดีนะครับการออกกำลังกายที่หนักเกินไปนะครับอันนี้ก็พบว่าน่าจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะครับอย่างเช่นเราต้องยกเวทที่มันหนักเกินแล้วเราต้องกั้นลมหายใจนานๆนะครับหรือว่าบางท่าของโยคะที่เราเรียกว่า headstand นะครับอันนี้ก็เป็นผลเสียเนื่องจากว่ามันเพิ่มความดันในลูกตาได้ด้วยก็จะทำให้คนไข้ที่เป็นต้อหินเนี่ยมีการลุกลามของโรคได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่น่าจะมีความเสี่ยงต่อต้อหินนะครับเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องการออกกำลังกายไปแล้วนะครับทีนี้การเล่นดนตรีล่ะครับเครื่องดนตรีบางชนิดนะครับที่เป็นเครื่องเป่านะครับอย่างเช่นแซกโซโฟนนะครับผู้เล่นก็จะต้องกั้นลมหายใจแล้วก็เบ่งแรงๆหรือว่าเมื่อกี้เราพูดว่าว่ายน้ำดีแต่ถ้าเราว่ายน้ำแล้วใส่ goggle ที่มันขนาดเล็กแล้วก็แน่นเกินไปมันก็ไปกดก็ทำให้ความดันลูกตาเพิ่มเช่นกันนะครับเช่นเดียวกันกับการนวดตานะครับจริงๆอันนี้น่าจะเป็นผลเสียต่อคนไข้ที่เป็นต้อหินนะครับยกเว้นกรณีที่ท่านผ่าตัดต้อหินแล้วนะครับแล้วก็จักษุแพทย์แนะนำให้ท่านนวดตาอันนี้สามารถปฏิบัติได้ตามคำแนะนำของจักษุแพทย์นะครับ
ผู้ดูแลคนไข้ต้อหินเองนะคะ ก็ต้องเข้าใจกับตัวโรคด้วยนะคะ สิ่งที่ผู้ดูแลจะช่วยคนไข้ต้อหินได้ ก็คือการช่วยเตือนคนไข้ให้หยอดยาให้ตรงเวลาสม่ำเสมอและถูกวิธี เตือนผู้ป่วยให้ไปพบแพทย์ตามเวลาที่นัดหมายนะคะ การช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม หรือการดูแลเรื่องเสื้อผ้าไม่ให้รุ่มร่าม เพราะว่าอาจจะสะดุดหกล้มได้นะคะ และสุดท้ายที่ผู้ดูแลจะช่วยได้ก็คือการเป็นกำลังใจสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพราะว่าทั้งคนไข้และคนรอบตัวก็จะมีความวิตกกังวล ความเครียด และบางท่านอาจจะถึงขั้นซึมเศร้า เพราะฉะนั้นการเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมีความสำคัญมาก
ปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการรักษามากมายนะครับที่จะช่วยป้องกันภาวะตาบอดจากต้อหินได้นะครับแต่นั่นหมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคต้อหินแล้วนะครับการตรวจติดตามผลในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการตรวจทั้งวัดความดันลูกตานะครับตรวจลานสายตาแล้วก็ตรวจดูความหนาของใยประสาทตานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับคือเราเริ่มวินิจฉัยรักษาแล้วไม่ใช่จุดสิ้นสุดในการรักษาโรคต้อหินนะครับไม่เหมือนโรคหวัดที่เรารักษากัน1อาทิตย์เรารักษากันตลอดชีวิตเลยนะครับนั้นอย่าลืมเข้ามาตรวจติดตามผลการรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นจะทำให้ผลการรักษาของท่านดีที่สุดแล้วเราก็จะปกป้องการมองเห็นให้ท่านได้ครับ คือการรักษาโรคต้อหินก็มี3วิธีใหญ่ๆนะครับก็คือการใช้ยานะครับการทำเลเซอร์นะครับแล้วก็การผ่าตัดนี้ยกตัวอย่างสมมุติเราเริ่มได้รับการใช้ยาแล้วเนี่ยนะครับบางท่านก็แพ้คนไข้ก็จะมีอาการตาแดงนะครับเคืองตานะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งหยุดหยอดยาแล้วก็ไม่มารับการรักษาต่อไปนะครับเรามียาหลายประเภทนะครับมียาที่สามารถพิจารณาให้เหมาะสมในคนไข้ในแต่ละท่านนะครับก็ให้เข้ามารีบพบจักษุแพทย์นะครับเราก็จะสามารถที่จะแก้ไขภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นจากอาการไม่พึงประสงค์จากการรักษาให้ท่านได้ครับ ปัจจุบันนะครับการรักษาโรคต้อหินนะครับลำดับต้นๆในการรักษาก็คือการใช้ยานะครับซึ่งยาหยอดตาสำหรับรักษาต้อหินเนี่ยมีหลายๆชนิดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในแต่ละหยดของยาหยอดตานอกจากมีสารเคมีแล้วยังมีสารกันเสียด้วยเพราะฉะนั้นคนไข้ก็อาจจะเกิดอาการระคายเคืองหรือมีปฏิกิริยาต่อยาหยอดตานะครับนั้นอย่าทิ้งไว้ถ้าเกิดอาการเคืองตานะครับตาแดงนะครับหลับตาแล้วหยอดน้ำตาเทียมไม่ดีขึ้นอันนี้มาพบแพทย์ดีกว่านะครับอย่าทิ้งเอาไว้นะครับ
อยากให้ผู้ป่วยต้อหิน ครอบครัวและจักษุแพทย์ได้วางแผน หาแนวทางการรักษาร่วมกัน ไม่มีคำว่าการรักษาที่ดีที่สุด มีแต่คำว่าการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย นอกจากนี้ต่อให้เรารักษาดีอย่างไร บางครั้งผู้ป่วยต้อหินบางรายอาจจะต้องจบลงด้วยการกลายเป็นผู้ที่มีภาวะสายตาเลือนราง หรือว่าภาวะตาบอดเป็นผู้พิการ ดังนั้นการเตรียมการสำหรับอนาคตวางแผนร่วมกัน เพื่อรับมือกับปัญหาที่จะตามมา เช่น การศึกษาเรื่องการทำใบรับรองความพิการ การเตรียมการเรื่องทำใบขับขี่สำหรับผู้มีสายตาเลือนราง อาจจะมีประโยชน์สำหรับครอบครัวและตัวผู้ป่วยต้อหินเอง
ก็ในคลิปนี้นะครับเราก็ได้เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องนะครับของคนไข้ที่ป่วยเป็นต้อหินหรือเสี่ยงในการเป็นต้อหินแล้วนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียนะครับ
ตาใส ใจสบาย Eye-Q
แล้วก็วันนี้ฝากไว้นะครับต้อหินรู้ไวไม่บอดครับ